ดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่าพี่ๆ FC ท่านใหม่และพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับ เราก็มาพบกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับ อันนี้นะครับเป็นชุดพระที่ผมได้เอาไปประกวดมานะครับนะ ผมได้เอาไปประกวดมาเมื่อ เดือนมีนานะครับ เดือนมีนาหรือเดือนกุมภานี่แหละครับ แต่ผม ไปประกวดมาแล้วก็เพิ่งได้ใหม่มาเมื่อเดือนมีนานะครับ ก็ผม นี่ครับเอาให้ดูนะครับ มีใบทุกองค์นะพี่นะได้ รับรางวัลที่1ทุกองค์นะครับ นี่ครับกรรมสิทธิ์ของพระสมเด็จเลื่องชื่อนะครับ อันนี้จะเป็นชุดสุดท้ายชุดเก็บตกนะพี่นะชุดสุดท้ายชุดเก็บตกที่ผมได้ เอาไปประกวดมานะครับ <coughs> มีใบให้ทุกองค์นะพี่นะ เนี่ยครับเป็นงานประกวดนะครับ พระเครื่องพระบูชาเหรียญพระเกจิคณาจารย์นะครับนี่ครับ เนี่ยเครื่องรางของขลังนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปชมรายการที่1เลยนะครับวันนี้มีอยู่4 5 6 7 8 9 องค์นะครับ เราไปชมรายการที่1เลยนะครับ นะครับ องค์ที่1นะครับรายการที่1นะครับนะ <coughs> นี่ครับเลข3001นะครับ นี่ครับ องค์เดียวกันนะครับนะ รับรางวัลที่1นะครับ นี่นะครับ ผมเอา องค์ละ900 บาททุกองค์เลยนะครับ จะได้ออกไวๆเนาะ พี่ๆองค์ไหนนะครับชื่นชอบ <coughs> ทักหรือโทรมาปิดได้เลยนะครับนะ เอาไปแบบออกไวๆเลยนะครับนะเอาองค์ละ900 บาทนะครับนะพร้อมใบประกาศเลยนะพี่นะ <coughs> เอาองค์ละ900 บาทพร้อมใบประกาศเลยนะครับ องค์นี้พิมพ์สวยดีนะพี่นะดู นี่ครับเท้าชัดนะครับฐานคม 900 บาททุกรายการนะครับนะพร้อมใบประกาศ ได้รับรางวัลที่1ครับ นี่ครับสวยแชมป์เลยนะพี่นะสวยแชมป์เลยนะครับ มันจะเป็นหลังกระดานนะพี่นะหลังกระดานนะครับ นี่นะครับรายการที่1นะครับนะ <coughs> พร้อมใบประกาศเลยนะครับ ต่อไปรายการที่2ครับ นี่ครับ3004นะครับ คุณ SB นะครับได้รับรางวัลที่1นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาพระออกมานะครับ <coughs> นี่ครับ องค์เดียวกันกับรูปเลยนะพี่นะองค์เดียวกันเลยนะครับ จะไปชมเนื้อหากันนะครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อจะออกโซนหนึกนุ่มนะพี่นะ ดูครับมีมวลสารนะครับ ครับคราบไข่ขึ้นเลยนะครับ นี่จะเป็นชุดพระประกวดเก็บตกชุดสุดท้ายแล้วพี่นะเป็นชุดสุดท้ายเลยนะครับ นี่ครับ รายการที่2นะครับนะรายการที่2ครับ พร้อมใบเลยนะพี่นะพร้อมใบพร้อมกล่องเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่3ครับ <coughs> นี่ครับของกรรมสิทธิ์ของพระสมเด็จเลื่องชื่อนะครับได้รับรางวัลที่1นะครับ นี่ครับพิมพ์ฐานแซมครับ <coughs> นี่นะครับองค์เดียวกันนะพี่นะ ตรงตามรูปภาพเลยนะครับ ชื่นชอบองค์ไหนนะครับทักไลน์หรือโทรมาปิดได้เลยนะพี่นะ นี่จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ บอกเลยว่าสวยแชมป์ทุกองค์นะพี่นะ ระดับสวยแชมป์ทุกองค์นะครับ ดูครับ พิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ มีมวลสารวัดระฆังนะพี่นะมวลสารวัดระฆังนะครับ นี่ครับมวลสารค่อนข้างละเอียดเลยนะครับนะ นี่นะครับรายการที่3นะพี่นะ นี่ครับพร้อมบัตรใบประกาศนียบัตรเลยนะครับนะ นี่ครับ <coughs> ตอนวันงานนะครับผมได้เอาไปประกวดมาคนเยอะมากเลยนะพี่นะ ต่อแถวกันเป็นร้อยคนเลยครับส่งพระเข้าประกวดกันนะครับ <coughs> คือผมก็เอาส่งเข้าประกวดหลายองค์นะครับนะ ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ นี่ผมคัดมาเลยนะได้รับรางวัลที่1ทุกองค์นะครับ ผมคัดมาเลยนะครับ อยากให้พี่ๆได้ องค์แบบสวยแชมป์นะครับ ได้รางวัลที่1 <coughs> รายการที่3นะครับ900 บาทนะครับ เอา900 บาททุกองค์เลยนะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่4ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ JD นะครับ กรรมสิทธิ์ของพระสมเด็จเลื่องชื่อนะครับได้รับรางวัลที่1นะครับ <coughs> นี่ครับองค์เดียวกันเลยนะครับนะ ชมเนื้อหากันหน่อยนะครับ <coughs> เนื้อขึ้นเป็นมันเลยนะพี่นะขึ้นเป็นไข่เลยนะครับ ครับมวลสารวัดระฆังนะครับ ดูพี่ดู เม็ดข้าวสุกเอ้ยเม็ด พระซุ้มกอเอ้ยนะครับ นี่นะครับรายการที่4นะครับ <coughs> พร้อมกล่องพร้อมใบเลยนะพี่นะ สวยแชมป์เลยนะครับนะสวยแชมป์เลยนะครับสวยแชมป์ทุกองค์นะพี่นะ นี่ครับ เอาไปรายการที่5ครับ <coughs> นะครับ ได้รับรางวัลที่1นะครับ 3012นะครับ นี่ครับ องค์ตรงปกนะพี่นะ ตรงปกนะครับ เป็นองค์เดียวกันนะครับ ไม่มีจกตานะครับ <coughs> สวยแชมป์แบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะพี่นะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ไปดูเนื้อหาดิ ออกโซนแบบหนึกนุ่มเลยนะครับนะ เนื้อขาวๆนวลๆนะครับ มวลสารเป็นก้อนๆเลยนะครับ จับตัวเป็นก้อนๆเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ เม็ดดำเม็ดแดง นี่ครับ ดูมวลสารดิพี่ และเนื้อแบบนี้นะ โอ้โห บอกเลยว่า สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ องค์นี้นะครับ รายการที่5นะครับ นี่ครับ พร้อมกล่องพร้อมใบเลยนะพี่นะ <coughs> นี่ครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ นี่ครับ กรรมสิทธิ์ของพระสมเด็จเลื่องชื่อนะครับ ได้รับรางวัลที่1นะครับ นี่ครับ 3015ครับ นี่ครับ โอ้องค์นี้เนื้อออกเก่าๆเลยนะพี่นะ <coughs> คือผม ไปเหมาตามบ้านมานะครับ แล้วผมก็ได้คัดเอา องค์ไหนเข้าตาผมนี่ผมเอา ไป ลงประกวดเลยนะครับนะ <coughs> อันนี้นะครับได้มาก็ รู้สึกว่า20 กว่าองค์หรือไงเนี่ยพี่นะที่ เอาไปประกวดมานะครับ ได้รางวัลที่1นะครับส่วนที่ได้รางวัลที่2ที่3ก็มีนะครับ แต่ ผมขออนุญาตเอาที่ได้รางวัลที่1มาแบ่งปันแล้วกันเนาะ นี่ครับ ดูเนื้อดิ เนื้อนี่โหสวยแชมป์เลยนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ <coughs> รายการที่6นะพี่นะรายการที่6นะครับองค์เดียวกับในรูปเลยนะครับนะ900ครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่7นะครับรายการที่7นะครับ <coughs> เป็นพิมพ์ JD นะครับ3016นะครับ นี่ครับได้รับรางวัลที่1ครับ โอ้โหดูพี่ เป็นคราบไข่ขึ้นเลยนะพี่นะคราบไข่ขึ้นเลยนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับพิมพ์ JD มวลสารนี่ค่อนข้างละเอียดเลยนะพี่นะมวลสารค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่จะมีแบบพวกเม็ดปูนเปลือกหอยนี่จะจับตัวเป็นก้อนๆนะครับ <coughs> พี่เอ้ยดูดิ รายการที่7นะครับนะรายการที่7 900 บาทครับ <coughs> นี่นะครับ ต่อไปรายการที่8ครับ ออกมาก่อนเลย นี่ครับกรรมสิทธิ์ของพระสมเด็จเลื่องชื่อครับ นี่ครับ3022ครับ <coughs> นี่ครับพระองค์เดียวกันเลยนะครับนะ รายการที่8นะครับ ไปดูเนื้อ โอ้โหสวยระดับสวยแชมป์แบบนี้นะพี่นะ โอ้โหดูเนื้อดิพี่ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะพี่นะ นี่มีเศษไม้ด้วยนะครับ รายการที่8นะครับนะ 900 บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่9นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ กรรมสิทธิ์ของพระสมเด็จเลื่องชื่อนะครับได้รับรางวัลที่1 3023ครับ นี่ครับ นี่มีเม็ดข้าวสุกด้วยนะครับ นี่ครับองค์นี้จะมีตำหนินะพี่นะองค์นี้จะมีตำหนินะครับผมเอา500 บาทนะพี่นะ <coughs> นี่ครับ เนื้อมวลสารบิ่นนิดนึงนะครับ ผมเอา500นะพี่นะ พอดีผมเก็บไว้ในกล่องนะครับแล้วมันกระแทกนะครับ <coughs> ว่าเลยบิ่นเล็กน้อยนะครับ เนี่ยครับหรือว่าพี่ๆชอบนะครับเนี่ยครับเห็นมวลสารเลยนะพี่นะ เอา500 บาทนะครับ พร้อมใบเลยนะพี่นะ500 บาทพร้อมใบนะครับ ถ้าพี่ๆไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ <coughs> 500 บาทนะครับนะ องค์ที่9นะครับรายการที่9ครับ ครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับเบอร์โทร 0805122332 นะครับ มีสแกน QR Code นะครับและมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จ EP นี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ